ไอคอกแคกเข้าไป search อากูบอกว่าเป็นมะเร็งที่ขา
ไรนะ
ปวดที่ไหล่เข้าไป search พันทิปบอกว่าซิฟิลิสที่ตา
ไงนะ
แล้วมันจะดีกว่าไหมถ้าเรามีหมอส่วนตัว แค่แชทผ่านไลน์ก็รักษาได้ชัวร์งั้น add ไลน์มาที่ at health at work พิมพ์ปุ๊บตอบปั๊บตอนที่คุณ hurt ไหนจะโรคยอดฮิตของมนุษย์ออฟฟิศโควิดไมเกรนนิ้วล็อกข้อติด จะอยู่ที่ไหนก็คุยกับหมอได้แค่แชทผ่านไลน์บอกเลยว่าง่าย ถ้าคุณเจ็บป่วยจะจ่ายยาทันที ยาส่งถึงที่อันนี้คือดี มีใบรับรองแพทย์แบบโรงพยาบาลการันตี บริการดีดีเป็นมิตรกับมันนี่ แค่มีประกันกลุ่มบริษัทก็ใช้ได้ ไม่มีค่าติดตั้งหรือสัญญาเลยใช้ง่าย ไม่ต้องโหลดแอปอื่นนอกจากไลน์แล้วให้ Health at Work ดูแลข้างกาย เพราะว่าหมอออนไลน์ต้อง Health at Work หมอออนไลน์ต้อง Health at Work รักษาง่ายไม่ต้องไปโรงพยาบาลแชทมาถามอาการที่ Health at Work.